ก็วันนี้นะครับเราก็ได้หมูนะครับจากไร่ปาล์มปิยะนะครับ มาช่วยพวกเราจัดท่าทาง training การเอ็กซ์ไซส์ที่ถูกต้องให้พวกเรานะครับ
ออกแรงหายใจออก10ออกแรงหายใจออก11 12 13 4หายใจด้วยครับ15
มาดูสีหน้าคนเล่นนะครับปางตายครับบอกเลย
16 17 18 9 9 10 11 12
ตะคริวกินก้นเหรอครับ
ผมอยากพี่นึกถึงตอนที่พี่ล้มไอ้ที่เดินน้ำแข็งน่ะแล้วคนที่เดินเข้ามาหัวเราะคนแรกคือ
ท่านี้เป็นท่าที่แบบว่าหมูเขาตั้งใจจะ train พวกเราทำได้นะครับ แล้วเราก็มาถึงท่าที่เป็นท่าสุดท้ายนะครับ
1
โอ้ก็ต้องมาที่ท่า
2
basic นะครับ
3
ครับเขาก็ยัง
นี่ครับ
อันนี้วิ่งขึ้น
โอเค เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะไหวไหมนะครับ
4 ถ้าใคร ไม่ไหวเลยนะครับ ก็คือใช้เข่า
พี่ไม่ไหวแน่นอน
วางนะครับ แล้วก็
เข่ายังยากเหรอ
เข้ามาอย่างนี้สะโพกต้องขึ้นมา 3 4 5 6
ท่านี้เป็นท่าที่แบบว่าหมูเขาตั้งใจจะ train พวกเราทำได้นะครับ ก็วันนี้พวกเราก็ขอบคุณหมูนะครับ
ครับผม
สำหรับโปรแกรมการ train แล้วก็โปรแกรมของการยืดนะครับ
ครับขอบคุณเทรนเนอร์ครับ
โอเค
ขอบคุณที่แชร์ชนครับ
จบเซตแรกของวันนี้นะครับ